แล้วครับผม นั่นก็คือวันใดครับ วันที่ 11 นะครับ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ วันเปิดกล้องอย่างเป็นทางการ ตรงกับวันพุธครับ วันพุธที่ 11 ครับ เดือนธันวานะครับ เป็นวันเปิดกล้องละครนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับไม่ใช่ละครเด็กภาพยนตร์นะครับ
สายน่าจะอยู่ข้างหน้านะ
หนังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นหนังมหาชนครับที่บอสโจอำนวยการสร้างครับ
หน้าหนังผีไง
แจ้งข่าวดีพ่อพ่อแม่แม่ FC แจ้งข่าวดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC ทั่วไปนะครับ
อะไรมาก
แจ้งข่าวดีครับ
แพ้จากศูนย์ซื้อมา
บอสโจเพิ่นโพสต์กะ
ไม่ต้องจะไปกำกับ
ชวนอินฟลูเอนเซอร์
ตัวเอง
ยูทูบเบอร์หรือนักดารานักแสดงต่างๆนะครับ เชิญร่วมถ่ายทำได้ครับวันที่ 11 นะครับอยู่วัดบางปิ้งเนาะ 11 ธันวาคมนะครับ อยู่วัดบางปิ้งสมุทรสาครนะครับนั่นก็คือแถวบ้านสะท้อจันทร์นะครับวัดที่อยู่แถวบ้านสะท้อจันทร์นะครับเนาะของสมุทรสาครครับนะครับ งานนี้ปังพันพันล้านครับคายอ้อครับ
รู้ว่าซื้อ
มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องว่าได้มือเปิดกล้องแล้วนะครับ นั่นก็คือวันที่ 11 นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเนี่ย
นะครับรอชมนะครับ
มันเหลือ
มันจะมีนักดารานักแสดงมามากมายนะครับ วันเปิดกล้องนะครับเนาะ
เอาต้นไปซื้อ
นะครับตรงวันพุธเด้อพี่น้องพุธที่ 11 เดือนธันวาคม 2567 ครับ
ได้
หนังที่ทุกคนตั้งตารอนะครับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ หนังที่ทุกคนตั้งตารอนะครับ
แก้วละเท่าไหร่
หนังที่ทุกคนตั้งตารอห้ามพลาดนะครับ
แล้วกันไม่รู้
บอสโจโพสต์แล้วครับนะครับทาง Facebook นะครับหนุ่มโจหนุ่มวันนี้นามวงศาสาวน้อยเพชรแพงนะครับโพสต์ลงทางเฟซเพิ่นนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดงานนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับหนังคายอ้อครับพอก่อนหน้านี้ก็ได้เปลี่ยนผู้กำกับไปนะครับเนาะหนังเลือกคนนะครับ ไม่ใช่คนเลือกหนังนะครับ เรื่องนี้มีมนต์ขลังครับนะครับ เป็นหนังเลือกคนครับ ภาพยนตร์เลือกคนเลือกผู้กำกับครับอย่างที่น้องอิงได้พูดไว้นะครับจะมีประโยคนึงนะครับที่ทางคนที่มาสัมภาษณ์นะครับ ตอนอยู่วันอย่างก่อนวันบวงสรวงบ่อยู่โดมสาวน้อยนะครับ จะมีนักข่าวถามน้องอิงว่าหนังคายอ้อจะเฮงจะปังบ่นะครับ แล้วก็น้องอิงก็ได้ตอบว่าขึ้นอยู่กับผู้กำกับนะครับ ได้ผู้กำกับใหม่มากับทีมงานพี่เอื้องนะครับ ผู้ช่วยผู้กำกับ ผมว่าสุดยอดครับ ผมว่าลงตัวแล้วครับเนาะมันมีการอัปเดตงานให้เบิ่งตลอดครับ ว่าเพิ่นไปหาสถานที่อยู่ไส ไปประชุมอยู่ไสนะครับหาสถานที่นะครับ สารคามเพิ่นก็ไปมาแล้วครับอยู่โดมสาวน้อยเพิ่นก็ไปมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมีความเคลื่อนไหวให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะครับเนาะ นี่แหละครับ คนที่เป็นมืออาชีพก็สิมีความเคลื่อนไหวให้เบิ่งตลอดอยู่แบบนี้ครับ บ่แม่นเงียบไปเงียบไปนะครับเนาะ มาถูกที่ถูกเวลาครับสำหรับผู้กำกับใหม่แล้วก็ทีมงาน นะครับ หนังสิเป็นหนังมหาชนก็ด้วยแรงสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ผู้ไหนเฮงๆมั่นๆก็ เหมาได้ครับรอบละ30,000กว่าบาทนะครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับต่อหนึ่งรอบนะครับ35,000นะครับเนาะ ตอนนี้น่าจะมีคนเหมาก่อนหนังที่บ่ทันถ่ายทำไปแล้วประมาณ30กว่ารอบแล้วนะครับเนาะที่บ่โจเพิ่นโพสต์นะครับเนาะ นะครับ30กว่ารอบแล้วครับหนังคายอ้อภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง นะครับใกล้สิได้เบิ่งแล้วครับใกล้สิได้เบิ่งแบบ เบื้องหลังสถานที่ต่างๆนะครับหรือ เขาเรียกว่าหยังก่อ โปสเตอร์นะครับหรือวิดีโอโปรโมตนะครับตัวอย่างโปรโมตจั่งซี้อะครับ ก็สิถ่ายทำให้เบิ่งแล้วครับ ใจเย็นๆนิดหนึ่งครับอดใจรอครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดทั้งทีบอสโจว่าเลาเฮ็ดให้ดีครับบ่แม่นเฮ็ดเอาสุกเอาเผากินนะครับเนาะ บ่แม่นถ่ายลวกๆนะครับ ที่เพิ่นต้องเปิดเดือนธันวานะครับเปิดกล้องเปิดถ่ายแล้วก็คือว่าเพิ่นเตรียมการให้ดีแล้วครับได้บทได้ ตัวนักแสดงที่ลงตัว casting ที่ลงตัวทุกๆอย่างแหละครับเพิ่นถึงจะปล่อยนะครับการถ่าย นะครับเนาะ นี่แหละครับมืออาชีพก็ต้องแบบนี้ครับ นะครับฝากพ่อพี่น้องกดไลก์กดแชร์ ไลฟ์นี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับช่องสองแสบวาไรตี้ครับ กดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบวาไรตี้เด้อครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับ ครับอย่าลืมครับกดติด